ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งจะชวนมาทำนูกัส หรือตังเมไต้หวันสุดฮิต สูตรนี้เราจะใส่ซีเรียลกับกรอบลงไปนะคะ อร่อยแล้วก็น่าทานมากๆเลย ทำตามสูตรง่ายๆ กรอบหอมอร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้เราก็จะใช้มาร์ชเมลโล่หนึ่งถุงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย กรัม ตามด้วยเนยเค็ม สาม ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความหอมอร่อยเข้มข้นเลยค่ะ ทุกคนเวลาที่เราทำนูกัสต้องใช้ไฟอ่อนๆ เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงนะ ตัวมาร์ชเมลโล่เขาจะไม่ขึ้นฟู แล้วก็อาจจะไหม้ได้ง่ายนะคะ เสียของทันทีเลย เมื่อเนยละลายเรียบร้อยเราก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปเลยค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆ ก็จะค่อยๆละลายนะคะ แล้วก็มีความยืดแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ละลายแล้วก็ขึ้นฟูเนื้อก็จะยืดหนืดแบบนี้เลยค่ะ เข้มข้นมากๆ สูตรนี้เราจะใส่นมผงลงไปค่ะ เพิ่มความอร่อยเข้มข้น ปริมาณที่ใช้ก็คือ สาม ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สามสิบ กรัม แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้นมอัดเม็ดที่มีขายเป็นถุงๆนะคะ นำมาทุบให้ละเอียดและใส่แทนนมผงได้เลย ต่อมาเราก็จะใส่แครกเกอร์ลงไปนะคะแม่ผึ้งใช้ หนึ่ง ซองหรือประมาณ หนึ่งร้อย กรัม สูตรเด็ดเพิ่มความกรอบอร่อยแม่ผึ้งจะใส่ซีเรียลลงไปด้วยนะคะ เลือกเป็นอันนี้เพราะว่าเขามีสีสันเนี่ยสวยงามน่าทานมากๆเลย ทำให้เด็กๆทานนี่ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันกรอบมากๆเลยทุกคน กรอบทั้งแครกเกอร์แล้วก็ตัวซีเรียลที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้ตัวมาร์ชเมลโล่เคลือบแครกเกอร์แล้วก็ซีเรียลแค่นี้เลยค่ะ ก็จะดูน่าทานมากๆ ยืดฉ่ำแบบนี้เลยนะทุกคน เครื่องแน่นๆ กรอบฟูน่าทานที่สุดเลยค่ะ สูตรนี้แม่ผึ้งรับรองความอร่อยแบบระเบิดในปากไปเลยค่ะ เพราะว่าหอมนมหอมเนย มีความกรอบ มีความยืดนะคะ เข้ากันมากเลย จากนั้นเราก็จะนำใส่ลงไปในพิมพ์ตามที่ชอบได้เลยค่ะ ใครที่ชอบแบบชิ้นหนาๆก็ใช้พิมพ์เป็นกล่องสูงๆได้นะคะ อันนี้แม่ผึ้งใช้เป็นถาดเล็กๆ ขณะที่นูกัสยังร้อนอยู่เนี่ยก็จะมีความนืด ความนืด ความยืดมากๆค่ะ แล้วก็จะติดในส่วนของทัพพี ติดนิ้ว ติดทุกอย่างเลยนะ แต่พอเริ่มอุ่นก็จะตักได้ง่ายขึ้น นี่นะคะ ตอนนี้กำลังร้อนอยู่ ยืดติดไปหมดเลยค่ะ พอเริ่มอุ่นแล้วก็รีบกดกดกดนะคะ ให้เขาแผ่ไปเต็มภาชนะเลย ก็จะได้นูกัสที่มีความสวยประมาณนี้เลยนะคะ นี่น่ากินมากๆทุกคน สีสันสดใสเลย แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นูกัสที่เราแช่เย็นไว้ก็แข็งตัวเรียบร้อย ก็จะแกะออกจากกระดาษไขที่รองไว้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ พอเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแข็งเป็นแผ่นๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็นำไปตัดแบ่งเป็นชิ้นๆตามขนาดที่ชอบได้เลย เสียงกรอบแล้วก็น่ากินมากๆค่ะทุกคน ส่วนด้านในเขาก็จะมีความหนืดของมาร์ชเมลโล่อยู่นะคะ นี่มันก็จะยืดได้ประมาณนี้เลย กินแล้วแบบว่าหนึบหนับหอมมันกรอบอร่อยมากๆ ในการแพ็คแบบง่ายๆลดต้นทุนแม่ผึ้งก็จะใช้กระดาษไขค่ะเป็นรูปสวยๆแล้วก็ห่อเหมือนทอฟฟี่แบบนี้ สูตรนี้จะทำทานหรือทำขายก็กรอบอร่อยยืดหนึบหนับหนึบหนับเลยค่ะ ใครที่ชอบก็ลองมาทำตามสูตรครัวแม่ผึ้งดูนะคะ อร่อยหนึบหนับทานเพลินมากๆ